สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อ
คุณ
สวัสดีคร
หน่องนะครั
พ่อนะค
ับ
บ
ะ
พี่ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยว่าขอเลขธูปไปจุดเลขธูปขอปู่ตอนไหนมีแต่คนถามหาเลขธูปกันเต็มเลยพ่อ
อืม อ๋อครับ
ครับแม่นจริงๆเนาะเลขธูปที่ปู่ท่านให้
อ๋อเข้าบ่อยอะเลขธูป
นะครับ ครับเมื่อกี้ก็คือเข้าตรงๆเลยใช่ไหมพ่อเนาะ
ครับเข้าตรงๆแต่มันเป็นตัวกลับเนาะอืม
ครับครับผมก็คือจำได้เลยว่าแอดมินเนี่ยมาจุดธูปขอที่นี่ทีไรเนี่ยปู่ให้ตลอดเลยสามสี่งวดห้างวดซ้อนเนาะตอนนั้นเนาะพ่อเนาะ
ใช่
ปู่ท่านก็ให้ตลอดนะครับในเลขธูปนะครับก็คือถ้ามันไม่เข้าในเลขนิมิตฝันมันก็จะเข้าในธูปใช่ไหมพ่อ
ใช่มันจะโยงกันไปโยงกันมานี่แหละ
ครับ ก็คือ
โอกาสเข้ามันมีเยอะงวดนี้นะโอกาสเข้ามันเยอะเพราะมันได้นิมิตดี
ครับ อืมก็คือคุณพ่อเกี่ยวกับนิมิตฝันมันดีตั้งแต่ต่องวดเลยใช่ไหมพ่องวดนี้
ใช่ดีตั้งแต่ต่องวดตั้งแต่กุมารเขามาบอกเป็นปริศนา
ครับครับกุมารมาบอกยังไงนะพ่อที่ว่าให้ไว้ต่องวด
เขาก็บอกเขียนเป็นตัวเลขนั่นแหละเขาบอกสิบสองคูณสี่นะผลลัพธ์ได้เท่าไรก็คือตัวนั้นแหละเขาบอกอย่างนั้นเนาะ
อ๋อบอกกับก็คือว่า เอฟ ซี ท่านนั้นเองเขาเชิญน้องกุมารมา
ใช่
น้องกุมารก็เลยบอกประมาณว่าบอกแม่อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
อืมครับครับเขาบอกในลักษณะไหนพ่อลองลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็บอกว่าเขาก็ถ้าพูดง่ายๆเขาก็ อยากให้โชคแม่เขานั่นแหละ เขาก็บอกให้เป็นแบบประทานพรเขาก็บอกว่าจะให้แม่ได้รับโชคลาภอย่างเงี้ยเขาให้แม่ว่าอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกมา นั่นแหละ ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออสิ่งที่กุมารเขามาบอกทำไมเขาว่าเป็นแม่เป็นลูกอะไรกันเราก็ไม่ ไม่ค่อยสันทัดกับเกี่ยวกับอย่างนี้เนาะแต่กุมารเขาว่าแม่ เราก็แปลกอยู่เอ๊ะก็แปลกเนาะว่าเขาเป็นรู้จักกันตั้งแต่ภูมิอดีตชาติหรือว่าภูมิไหนของเขาอะ
ครับ
กุมารเขาถึงจังต้องเรียกแบบนี้
ครับ
เราก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นักไอ้เรื่องอย่างนี้เนาะอืม
ครับครับผม
อืม
ก็คือใช่ใช่กุมารองค์เดียวกันกับที่ไปบอกจะไปจับลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลใหญ่ใช่ไหมพ่อ
ใช่กุมารเพชรนี่แหละ
อ๋อกุมารเพชร
ใช่สัมปติก็นั่นแหละเขาเรียกกุมารเพชรสัมปติโยวตากายโยนางทัสสานี่แหละกุมารเพชรนี่แหละ
ก็คือ ครับ ครับ
คงนี่แหละ
อืมไปหยิบลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืมครับก็คือคนที่จะมีโชคมีลาภกับน้องกุมารนี่ก็คือต้องมีบุญจริงนะเนาะพ่อเนาะ
ใช่มีบุญก็เรียกว่าบุญกันนะค้ำหนุนกันอยู่นี่แหละ
ครับ
เขาถึงได้
มีบุญสัมพันธ์กันเคยทำบุญร่วมกันมาหรือเปล่านะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
กุมารบอกสิบสองใช่ไหมคะพ่อ
ครับ
ใช่
ตอนแรก
เขาบอกสิบสองแล้วก็บอกว่าคูณสี่ แล้วก็ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่
อืม มันก็จะได้เท่ากับสี่สิบแปดนะคะ
ใช่แต่กุมารเขาไม่ได้บอกว่าอันไหนบนอันไหนล่างเขาก็บอกแค่เท่านี้ ให้พิจารณาดูเอา
ครับ
นั่น
หรืออาจจะเป็นสิบสองก็ได้เนาะ
มัน
ตัด
อืม
ก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละมัน
ด้วยนะคะ
สิบสอง
มันเป็นเหมือนปริศนามันที่อยู่แบบนี้เนาะ
ครับ ครับ
ใช่
ก็คือน้องกุมารบอก สิบสองคูณสี่
ใช่
แต่แอดมินเขียนไป หนึ่งสองสี่ ก็คือต้องไปตัดด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่เพราะไล่มาตรงๆมันก็เป็นแบบนั้นเนาะใช่
ครับ สิบสองสี่
ผลตัดก็จะเป็นหนึ่งสองหนึ่งสี่สองสี่นะคะ
ครับ ให้เป็นปริศนานะครับ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นน้องได้มาบอกอะไรอีกไหมพ่อ
สัมปมาเขาเรียกว่าสัมปมาปโรตากุมารน่ะเขาเขายังเขายังไม่ไม่มาไม่มาแบบว่าไม่มาบอกไม่มาอะไรแต่คืนนั้นแหละจะมาบอกแต่เราเราตื่นก่อน เขาว่าบอกถึงขนาดว่าเขาจะบอกรางวัลที่หนึ่งเลยน่ะเขาจะบอกเราอยู่ทั้งทั้งที่ทำไมเราถึงตื่นก่อนแบบนี้น่ะกุมารก็มาหาเลย เขาบอกอยากได้ไหมรางวัลที่หนึ่งนะหกตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยในนิมิตเนาะ
อ๋อ ครับ
ทำไมเราถึงตื่นก่อนน่ะเลยไม่ได้ เนี่ยมันก็แปลกแต่ทีนี้มันมานิมิตเมื่อคืนก็นิมิตดีอีกแหละเมื่อคืนเนี่ย
อืม ครับ
นิมิตว่าไปทำบุญ ไปทำบุญแล้วมือ มันอย่างนี้ใช่ไหมมือนี้ไปไปถือดอกบัวน่ะดอกบัวแดงอะนะ
ครับ
มือนี้ถือห้าดอก มือนี้ถือหกดอกก็ถือไปอย่างเงี้ยถือไปสองมืออย่างเงี้ยมือนี้ห้าดอกมือนี้หกดอกดอกบัวสีแดงเลยนะ
ครับ
อืมบัวแดงนี่แหละถือไปเราก็แปลกว่าทำไม จะถือไป ไปเหมือนเขาเรียกว่าจะไปที่วัดไปกราบพระพุทธรูปอะไรแบบนี้แหละ เฮ้ก็เราก็เลยว่าอ้าวแปลกๆเนาะทำไมต้องถือมือหนึ่งห้าดอกมือหนึ่งหกดอกเนาะเราก็ว่าอย่างเงี้ย พอตื่นขึ้นมาก็เลยมาตีเป็นปริศนาเอ๊ะมันก็แปลกเนาะหรือว่าจะ ไอ้ห้าไอ้หกนี่มัน จะเกี่ยวอะไรแบบไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยคิดคิดดู
ครับ
เลยมาตีเป็นเออเลยทีนี้เลยมาตีเป็นแบบว่าเป็นปริศนาแบบนี้เราก็ว่าอันนี้ห้าก็รู้อันนี้หกดอกก็รู้ที่เราไหว้ดอกบัวมันกลมๆมันจะเป็นศูนย์หรือเปล่าอะไรแค่เท่านั้นแหละ
หรือจะเป็นห้าหก
ถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็จะเป็น มันเป็นนิมิตแบบนี้มันคงจะเป็นเป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นศูนย์เนี่ยตัวเก่าทั้งนั้นแหละ
ครับ
ศูนย์ห้าหกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะ ใช่ก็นี่แหละมันก็แค่นี้แหละอันนิมิตเมื่อคืนเนี่ย เนี่ยคือนิมิต
ครับ แต่ว่าน้องเสียดาย เสียดายเนาะ น้องกุมาร เอ่อ น้องกุมารเพชรใช่ไหมพ่อ
ใช่กุมารเพชรเขามาบอกเลยว่าอยากได้ไหมนะไอ้รางวัลที่หนึ่งก็บอกว่าอยากได้นะพอเราบอกว่าอยากได้แค่นั้นด้วยความสงสัยด้วยความอยากอยากอยากของเราเลยทำให้เราตกใจตื่นเลยไม่รู้
ครับ
นั่นแหละเสียดายจน
เสียดายจังเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่ กุมารเพชรนั่นแหละ
อืม ครับ เสียดายอดได้เลขรางวัลใหญ่เลย
ใช่อย่างนั้นก็จะเห็นทั้งหกตัวเลย
อ๋อ น้องบอกด้วยใช่ไหมพ่อ บอกว่าเอา
ใช่
เอา เอารางวัลใหญ่ไหม อย่างงี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่จะเอารางวัลที่หนึ่งไหมเลยนี่แหละในนิมิตน่ะนะ
อืม ครับ
เราด้วยความดีใจก็บอกว่าได้อยากได้เนี่ยพอจะพอจะพูดคำนี้ตื่นเลยตกใจตื่นเลยเลยไม่ได้เลย
ครับ หลังจากนั้นน้องก็ไม่มาเลยใช่ไหมพ่อ
ก็ยังไม่เห็นใช่ แล้วก็มานิมิตนี่แหละเมื่อคืนนี่แหละไอ้มือถือดอกบัวนี่แหละมันก็แปลก
ครับ
ข้างหนึ่งถือห้าดอกข้างนี้ถือหกดอก
ครับ
ถือสองมือเลยแล้วก็ไปกราบพระพุทธรูปที่วัด
ครับ
เลยก็ว่าเออ
ค่ะ
มันก็แปลกเนาะอันนี้ห้าอันนี้หกถ้าดอกบัวมันก็เป็นรูปตุ่มๆกลมๆมันจะเป็นศูนย์หรือเปล่า อะไรแค่นี้แหละ
คุณพ่อก็เลยตีเป็นศูนย์ห้าหกใช่
ครับ
ใช
ไหมคะ
่
ศูนย์ห้าเก้าก็ได้ใช่ไหมคะ
เนี่ยมันก็เป็นได้ถ้าว่ามันกลับหัวกัน
ครับครับ ครับ ก็ลองให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณากันดูนะครับผม
นั่นแหละ ใช่
ก็คือวันนี้ตั้งใจจะมาขอเลขธูปกับปู่ท่าน
ใช่ ยัสสะนี่แหละยัสสะปุโรเตโยวตังธูปดอกนี้ที่ปู่ที่ย่าที่กุมารน่ะเหมือนว่าสัมปติโยปารยนามัฏฐะเขาเรียกเป็นเอกฉันตติโยตาแล้วคือสิ่งเหล่านี้เมื่อการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคขอพรท่าน ธูปเนี้ยที่จะเป็นตัวเปิดให้เราได้รู้ ว่าธูปดอกนี้มันจะมาตรงกับเลขตัวไหนที่เราเขียนอยู่เนี่ย พอเราก็ยังไม่รู้ว่าเลขในธูปคือเลขอะไร
ครับ
คือขอท่านเนี่ยท่านจะได้ประทานพรให้
อืม ครับ คือเวลาขอเลขธูปท่านทีไรท่านก็จะให้ตลอดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
ก็ลองเอาไปตัดดูไปพิจารณากันดูนะครับ ให้คุณพ่อเป็นคนเสี่ยงโชคเนาะ เสี่ยงธูปนะครับ
ใช่สัมมะใช่เขาเรียกว่าสัมมะปุโรตายัสสะทายสีโรพยาเตกรณมัฏฐังอัฏฐากโรตายัสสะอุปถังวิทยาเตโรตัง นามัตปุเรโตโยสีสัทธาโรกายโยสะสัมมนมะเอตังยัสสะทคริยาเต นิมิตวันโตโยสัสสารัครันตัญญาติอิทิเมเตวตาโรทังยัสสะรัครนามะ อุปเถโรกายโยตังอิทิโยโสติอัตถกาโรยาสัมมนมะกายโยตังภควาติอันไหนสันติโยตังก็ขอให้อยู่นะสัทธโรกเยสี เอวิทวาโตโยตังภควาโตนะโมโหตุพุทธยสปถาโรปโยสีตติอิทิโยตาภควาตัง นะมะนะมานังเมเตวโตโรสัมพัทเทวตารัตตสาโรกายโยสัสสังรัคเตโยสังมัฏฐาอุปเทวโตตี ใช่ นี่แหละท่านประทานพรโชคลาภให้เราแล้วเนี่ย
สาธุให้ปู่ให้สามตัวตรงๆ
เสียตังเลยแหละเนี่ย ท่านบอกเลยเสียตังยัสรากโรเต นี่แหละ โชคลาภอันใหญ่โตมโหฬารต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะ
นะครับ
อืม
ก็คือเลขธูปนะครับท่านผู้ชมก็เคยเห็นที่นี่แหละครับ สามตัวก็ถูกมาแล้วเนาะเลขธูปแล้วก็สองตัวนี่เคยถูกสี่งวดห้างวดซ้อนเลยนะครับสำหรับเลขธูปเนาะ ถ้าไม่เป็นเลขธูปก็จะเป็นเลขเกี่ยวกับฝันของคุณพ่อที่คุณพ่อฝันต่องวดนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขธูปไปพร้อมๆกันนะครับผม ยังไงก็ให้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม นอกเหนือจากน้องกุมารที่ว่าจะมาบอกหกตัวแล้วนอกจากนั้นก็ปู่ท่านไม่ได้บอกอะไรเลยใช่ไหมพ่อไม่ได้สื่อสารอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ ก็มันมันก็เป็นลักษณะที่ว่าการสื่อสารน่ะเหมือนละจิตสัตถาคือมันเกี่ยวกับเกี่ยวกับธูปดอกนี้แหละ พอมาเพราะอธิษฐานขอพรท่านบอกว่าธูปดอกนี้ขอให้เป็นสัตถาโยคือว่าให้มันเป็นความจริงอ่ะนะ เมื่อเป็นความจริงแล้วทีนี้สัตถาโรกยาสะพอเราจะได้ทำอะไรเราก็จะได้สร้างจะได้ทำนะนะถ้าธูปดอกนี้มันมาสามตัวเลยอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นแหละเขาเรียกว่ายัสสาปุโรตัง แล้วก็ขออำนาจท่านขอบารมีท่านให้ท่านเปิดเนี่ย
ครับ
รับโชครับลาภนี่แหละ พรนี่แหละปีใหม่นี่แหละปีนี้แหละสันทถาโรกโยตะเนี่ย
ครับ
โดยเลขธูปดอกนี้ เราอธิษฐานแบบนี้
แล้วความฝันคุณพ่อชอบตัวไหนมากกว่ากันคะพ่อระหว่างหนึ่งสองสี่สี่แปดแล้วก็ศูนย์ห้าหก
สัพพเทโยอปรยนามัตถะคำว่าชอบชอบเหมือนกันหมดเท่าๆกันนี่แหละแต่จะรอแค่สัมปติโยวตาคอยดูธูปดอกนี้ว่ามันจะไปตรงกับเลขตัวไหนก็คืออันนั้นแหละ เปอร์เซ็นต์มากที่สุดที่จะมาสัมปติ เขาเรียกยัสสาเลยแหละ
ครับ
คอยดูยัสสาปุโรตัง
ครับแต่ว่าก็ไม่แน่นะพ่อที่ว่าน้องกุมารเพชรจะมาบอกเลขหกตัว
ใช่
ถึงพ่อจะไม่ได้ยินอาจจะไปบอกคนอื่นหรือเปล่าพ่อเป็นไปได้ไหมครับ
มันก็มีนะ แต่ก็ยังไม่มีสัมปติเขาเรียกยังไม่มีใครโทรเข้ามาที่บอกว่าเห็นกุมารไปหานั่นนะ
อืม
อย่างนี้
ครับแต่ว่าเคยมีหลายคนอยู่ใช่ไหมพ่อแบบอยากเชิญน้องกุมารให้ไปหาอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เขาไปเขาก็เห็นเนี่ยคนนี้แหละที่เขาเห็น ที่กุมารไปบอกนี่แหละ เขาว่ามีเด็ก อ้วนจำม่ำ ทีนี้เขาก็จับอุ้มไปอาบน้ำ เขาก็อุ้มไปอาบน้ำนี่แหละ เด็กที่เขาบอกแม่เขานี่แหละหนึ่งสองสี่สี่แปดอะไรนี่แหละ
อ๋อ
ไปหา
ครับ
แล้วเขาก็ไปอุ้มมาติดมอมแมมก็อย่างนี้ไปอาบน้ำให้สะอาดอะไรอย่างเงี้ยที่ไปหาในนิมิตเขาเนาะ นิมิตเขาเล่าให้เราฟังนั่นแหละ
ก็คือว่าไม่ใช่แค่คนสองคนเนาะที่เห็นเกี่ยวกับน้องกุมาร
ใช่ ใช่
นะครับไม่ใช่ว่าแค่คุณพ่อเนาะก็คือคนในครอบครัวแหละพ่อมีใครเห็นสัมผัสได้บ้างไหมพ่อ
ก็พ่อนั่นแหละ ที่มากระโดดบนฝ่ามือแล้วเขียนเลขให้ที่ออกอ่ะ
อ๋อที่ คุณพ่อคุณคุณตาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
คุณตาก็คือฝันเกี่ยวกับน้องกุมารมากระโดดเขียนเลขให้
ใช่ ใช่เขียนให้บนฝ่ามือ
ออกตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ออกตรงๆอ่ะหนึ่งสองอ่ะ
อืม ครับ แล้วก็มีญาติพี่น้องของคุณพ่อเนาะเคยเอาธูปมาไหว้อยู่ ก็เลยเห็นเลขขึ้นกับหิน
ใช่
ถ้าจะเล่าเรื่องที่มาที่ไปยาวเลยใช่ไหมพ่อ
โอ้ยาวมาก สถานที่ตรงนี้ยาว
ครับ
มันมีแต่สิ่งลี้ลับ
คนคนเคยมีโชคมีลาภถูกเลขถูกเบอร์ด้วยที่นี่ก็เยอะนะพ่อเนาะ
เยอะเยอะมากเลยแหละ ที่ถูกกันนะ แต่ถูกเราไม่ได้สร้างไม่ได้อะไรเนาะ
ครับ
แต่ก่อนใครถูกไปก็คือแล้วก็ไม่ได้ว่าร่วมโมทนา สร้างอะไรกับเราเนาะ
ครับ
ใครถูกก็คือถูกไปสุดแล้วแต่เขาแบบนี้อืมนั่นแหละ ที่มันไม่เหมือนสัมปติโยวาปารยนามัฏฐะ
ครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดมีสื่อมีกล้องแบบนี้นี่ดังแล้วเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงถูกจนโอ้ย บอกไม่ถูกอ่ะถูกจน ถูกบ่อยมากถูกจนไม่รู้จะถูกยังไง
ก็คือถึงไม่มีสื่อนี่คนก็มาล้อมเต็มเลยใช่ไหมพ่อมารอขอเลข
สถานที่ตรงนี้จนรถไม่มีที่จอดอ่ะ
ไม่มีที่จอดรถเลยป่ะพ่อ
เต็มไปหมด ร้านค้าร้านขายเนี่ยเต็มเนี่ยหมดเลย
เขามาขายดอกไม้ขายของเต็มเลย
ขายของ ใช่ เพราะคนมันเยอะมาก ถ้าช่วงที่เขาเข้ามากันเต็มทั้งวันทั้งคืน
ครับเหมือนปู่ท่านเปิดให้เนาะ
ใช่ ตอน ที่แรกๆมาสักสองสามเดือนนั่นแหละเต็มอย่างเดียวเลยคน ที่เราก็ เราก็ตกใจเนาะเราก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมากมายเนาะ แต่รู้อย่างเดียวคือตัวเรามันไม่เหมือนไม่ใช่ตัวเรานะคือพูดอะไรก็พูดไปแต่มันไม่ใช่พูดภาษามนุษย์นี่แหละมันแปลกแค่เท่านี้แหละ
ครับ
มันพูดไปเรื่อยไม่รู้ภาษาอะไร ไม่รู้พูดได้ยังไงอย่างเงี้ยนั่นแหละเรื่องของเรื่อง
ครับ คุณพ่อใช่ไหมครับเป็นคนขอเลขปู่เมื่อก่อน
ใช่ ใช่
อ๋อครับขอดูด้วยวิธีไหนพ่อเมื่อก่อน
ก็ขอบางครั้งก็ทำน้ำมนต์บางครั้งก็ ส่วนมากมีแต่ทำน้ำมนต์กับนิมิตแค่นั้นแหละถ้าได้นิมิตแล้วก็มาบอกเขา
ครับ
อย่างนั้นก็ทำน้ำมนต์แค่นั้น
ครับ
ที่ถูกกัน
บางทีปู่ท่านก็แบบ มาบอกเป็นปริศนาอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่นิมิตเป็นปริศนาถึงเวลาก็มาตรงนี้มา สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็เขาก็มาถามแล้วก็เล่าให้เขาฟังแบบนี้แหละนิมิตแบบไหนเขาก็ตีกันเอาแล้วมันก็ถูกอีกอย่างนี้แหละ
อืม
มันก็เป็นแบบนี้
ครับ ครับแต่ว่าพักหลังมาตั้งแต่แอดมินมาขอเลขปู่มาขอแนวทางคุณพ่อเนี่ยก็คือปู่นี่ในเลขธูปนี่ปู่ให้ถูกบ่อยๆนะพ่อเนาะ
บ่อย
อันนี้เลขสองมาแล้วค่ะ ไม่ใช่จะตรงกันกับความฝันต่องวดหรือเปล่าคะพ่อ
เออ จะเป็นสองหนึ่งสองสี่หรือเปล่า
สองหนึ่งหรือเปล่าสองหนึ่งสี่
ก็คอยดูสัมปติโยวตา
เออ
ท่านบอกว่านี่แหละคือโชค วันปีใหม่เนี่ย
ปู่จะให้โชคก้อนใหญ่เลยไหมพ่อต้อนรับปีใหม่
ใช่ก็ขอให้ได้อย่างนั้นแหละ ก็จะได้ร่วมกันทำกันสร้าง
ก็คือคุณพ่อทำเทดินเข้ามาแล้วเหลือแต่เทหินกรวดใช่ไหมพ่อ
ใช่เทหินคลุกหินกรวดนี่แหละ
หินคุกนะครับ เอาไว้ให้ สายบุญสายมูนะครับอยากจะเข้ามากราบไหว้ขอพรเนาะจะได้เข้ามาสะดวกสะดวกนะพ่อเนาะ
ใช่ มากราบ กราบไหว้มาขอพรขอบารมีท่าน
ครับ
เพราะตรงนี้มันถ้าพูดจริงๆเนี่ยคือศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยแหละ เพราะท่านไม่ได้ไปไหนท่านอยู่ตรงนี้เนาะ ก็อยู่ตรงนี้เลย ภูมิของท่านเลยก็อยู่ตรงนี้เลย
ครับ นอกจากพ่อแล้วมีคนอื่นรับรู้ได้ไหมพ่อตรงนี้
ไม่มี ไม่มีใครรับรู้ได้ไม่มีใครสัมผัสได้
อ๋อครับ
ได้เดี๋ยว
เมื่อตัวที่สองเหมือนปู่จะให้เป็นปริศนาอีกแล้วพ่อ แต่เลขสองชัดตัวที่สองเหมือนจะให้เป็นปริศนานะครับท่านผู้ชม เนาะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าจะออกมาเป็นตัวไหนแต่เหมือนจะเป็นเลขสี่อยู่ เหมือนกับ หนึ่งสองสี่คูณสามแปดเออสาม
สาม
นะครับ เลขธูปปู่นะครับผม คิดว่าปู่น่าจะให้เหมือนเดิมนะครับงวดนี้เนาะ
ยัสสะใช่
เพราะว่า
ยัสสะปุโรเตโยวตาอืม
ครับ เพราะว่าคุณพ่อนี่ก็เอาน้ำบอกน้ำหวานนะครับเอาขนมขนมมาถวายให้ปู่กับน้องกุมารตลอดเวลามาขอเลขนะครับเผื่อท่านผู้ชมถูกแล้วก็มีโชคมีลาภอยากจะถวายให้ปู่ก็ได้ นะครับเผื่อจะได้มีถูกเงินหมื่นเงินแสนกับเหมือนคนอื่นอื่นบ้างนะพ่อเนาะ
ใช่ คนก็ถูก เขาก็ถูกเยอะขนาดรางวัลที่หนึ่งยังถูกเนาะมันก็เป็นสันทยาวสีแหละอยู่เกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับบุญ
ครับ ครับ ครับ
เราสัมพันธ์สถานที่ตรงนี้มากน้อยเพียงใดอย่างเงี้ย ผู้ใดเกี่ยวข้องผู้ใดเกี่ยวข้องจริงๆโดยตรงจริงๆเขาก็ได้เยอะอย่างนี้แหละ
ก็คือคนที่ถูกรางวัลกับปู่กับน้องกุมารเนี่ยไม่ใช่แค่คนสองคนนะพ่อเนาะ
ใช่ถูกเยอะ พูดง่ายๆก็เหมือนเป็นบริวารนะพวกที่คนเขาถูกเนาะ
ครับ
ใช่บริวารของท่านนั่นแหละ
สมมติท่านให้ถูกไปแล้วงวดนี้งวดหน้าถูกอีกไหมพ่อ
เขาเรียกว่าสัมปติโยวตา เขาโอกาสถูกมันก็มีเยอะแหละ เพราะว่าเพราะว่าท่านเปิดแล้วเนาะลักษณะมองดูเหมือนท่านเปิดให้เราเปิดให้เราคือพูดง่ายๆเหมือนเปิดให้เราเพื่อได้สร้างอ่ะจะได้สร้างอะไรก็จะได้สร้างเห็นเป็นรูปลักษณะว่าเออ
ครับ
ได้มาเป็นแบบนี้แล้วเป็นถนนเข้าแล้วเป็นอะไรจะได้สร้างอะไรให้ต่อไปเรื่อยๆทำไปอย่างเงี้ย
ครับ
จะได้มีคนมากราบไหว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านก็คงจะทางอื่นมันไม่มีเป็นไปได้เนาะ มันก็เป็นในการลักษณะเสี่ยงทายเสี่ยงโชคลาภของเรานี่แหละ
ครับ
ถ้าเรามีโชคมีลาภเราก็จะได้
ก็คือถ้าปู่ท่าน
ได้ก็จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลสร้างให้ท่านนะ
ครับ คือถ้าปู่ท่านอยากจะให้สร้างให้ได้ไวๆก็ต้องให้มันตรงๆนะพ่อเนาะ
ก็ใช่ นั่นแหละเขาเรียกว่าสัญญามันก็เหมือนมีสัญญาอะไรเอาไว้กับท่านนี่แหละสัญญา สัญญาเขาเรียกสัญญาจิตตังคลายติอิทธิเมโตยาโสรัครตา
อืมครับเหมือนกับ ปู่ท่านให้แล้วเราก็ต้องให้ปู่ท่านคืนอย่างนี้
อืม ใช่
อืมบ่แม่นหนึ่งบ่ค่ะหรือสี่
ถ้า
โอ้ยหนึ่ง
เป็นยสาเลยเลย
สองหนึ่งอีหลี
หนึ่งโอ้ยสองหนึ่ง
เหมือนที่
อืม
ฝันรอบแรกเขาบอกสิบสอง
อ๋อ หนึ่งสองสาม
ใช่
ถ้าไปตัดก็มีหนึ่งสองนะ
โอ้มีเลขหนึ่งสองเหมือนที่พ่อตอนเหมือนที่น้องกุมารบอกด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่
น้องกุมารบอกสิบสองสี่ใช่ไหมพ่อ
นี่แหละ
สิบสองคูณสี่
ใช่สิบสองคูณสี่
สองคูณสี่ อันนี้สิบหนึ่งสองสามนะฮะท่านผู้ชม
สองสามหนึ่งถ้าไปตัดก็จะมีสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งนะคะท่านผู้ชมตัดด้วยนะคะ
ใช่
ต้องไล่เลขยังไงพ่อปู่ท่านบอกอะไรไหมครับ
ยัสสาก็เรียกว่ายัสสาตารุยัสสาตัสสระกายนะมัชเฉวตาเหมือนว่ายัสสาปัตตรายนามะยัสสาตัง จะตัดหรือไม่ตัด ไม่มีที่ตัดใช่ไหมหรือไม่มีที่ตัดสตถาโรเกโยสะมันก็เป็นตัดสังกรายนาสาริกรันตา
อืมครับ
อืม ใช่ อันเนี้ยท่านบอกว่าอยู่ข้างบนนะ
อยู่บนใช่ไหมพ่อ
ใช่ อยู่ข้างบนนะจำไว้ให้ดี อยู่ข้างบน
โอ้โหเลขธูปสวยนะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้
อยู่ข้างบน
ตรงกันกับความฝันเลยไม่น่าเชื่อนะคะ
ใช่สัมมะ
ที่
เขาเรียกว่าสัมมโนเกโยสะสิ่งเหล่านี้นะมันเป็นสัมมโนเกโยสะทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเมื่อเป็นหันสการโรยาสีคือเห็นแล้วแหละสิทธิโยวตาก็ขอให้สิ่งเหล่านี้เป็นยสาปุโรตัง เข้าใจไหมยสาปุโรตังขยสีคือมันมีสัพปติโยวตาสัมมนมะกุมาเทวโตนัง สิบสอง สามก็สามสิบหก สิบสอง สี่ก็สี่สิบแปดเห็นไหมสัตเถโรกโยสะเมื่อสิ่งเหล่านี้มันเป็นยสาปุโรตังเพราะมันเป็นยสาปุโรตังมันจะเขาเรียกว่าถ้าพูดง่ายเหมือนเหมือนแปลแปลเป็นภาษาที่ท่านบอกมาเป็นยสาปุโรติ ปกติ อันนี้มันหนึ่งสองสี่
ครับ
อันนี้มันหนึ่งสองสาม
โอ
เห็นไหม้เลขมันไล่กันไหมมันเนี่ยมันเป็นยสาปุโรติถ้าไม่ออกหนึ่งสองสี่มันก็ออกหนึ่งสองสามอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยเนี่ยคือข้างบนโดยที่ท่านบอกว่าเป็นปรัตยัสสากุมาเทวโตนัง
อืมครับ
เลขมันไม่ได้ไปไกลกันเลยแค่นี้แหละ
เลขห่างกันแค่แต้มเดียวนะพ่อเนาะ
ใช่เหมือนท่านจะบอกว่าขึ้นกับลงแต้มเดียวแค่นั้น
ครับ
แต่ออกตรงอันหนึ่งจะออกตรงอันนั้นหรือออกตรงอันนี้มันมีแค่สองหางถ้าพูดกันตรงๆระหว่างหนึ่งสองสามกับหนึ่งสองสี่แค่นั้น
ครับ ครับ
นั่นแหละแต่ท่านบอกอยู่ข้างบนด้วยนะ
แต่ที่แน่ๆมีตรงกันคือเลขหนึ่งสอง
ใช่เนี่ยยสาปุโรตานี่แหละท่านจึงบอกว่ายสาปุโรตา
ค่ะ ก็คือถ้าเข้าสามตัวเนาะก็อย่าลืม
อืม นี่แหละ
ไออยากได้หินกรวดใช่ไหมคะพ่อช่วงนี้หินคุกิใช่ไหมคะ
ใช่ห นคุกสัมปติโยวาปรายนมัตถัง
ขอให้แตกสามตัวในเด้อค่ะสิได้เทหินแบบให้มันแล้วเนาะค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนถ้าจะบอกว่าแตกไหมมันก็ท่านก็ไม่ได้บอกการันตีว่าแตกแต่อิทธิโยวตาคืออิทธิโยวตามัตเถคือคือกุมารน่ะเขาดีอกดีใจแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความจริงแล้ว
ครับ
กุมารนะเขาบอกเลยสิ่งเหล่านี้มันคือพูดง่ายๆกุมารก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้นะมันสำเร็จแล้วนะ สำเร็จแล้วความหมายคือสำเร็จนี่ก็คงจะได้แหละกุมารก็บอกเลยสำเร็จแล้วนะดีใจด้วยกระโดดโลดเต้นใหญ่เลยตอนนี้
อืมครับ
กระโดด ดีใจกระโดดโลดเต้นใหญ่เลย แล้วกุมารบอกว่าสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วแล้วก็กระโดด
อืม
อืม
กุมารน่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่ายัสสาปุโรเตโยวตาอืมดีใจดีใจดีใจอย่างเดียวกุมารกระโดด
ขอให้เขาสามตัว
โลดเต้นดีอกดีใจเพราะว่ามันเห็นเป็นยัสสาปุโรเตโยวสีแล้วก็สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
ครับ ครับ
กุมารก็พูดอย่างนี้แหละสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
ครับแล้วก็ปู่บอกบนใช่ไหมพ่อ
ใช่อยู่ข้างบนเอเตโยวตา สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นข้างบน มนุษย์ทุกคนน่ะไม่มีใครสัมปติโยวตายัสสาปุโรโตโยวสังได้แต่สิ่งที่เห็นนี่มันเป็นยัสสาปุโรโตโยวตาเมื่อสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่ามีจิตเขาเรียกว่าเมตตาคือท่านนะเมตตาแล้วโปรดมาให้สัมปทายโยวตาในสิ่งที่วัฏ
ค่ะได้มาแล้วนะคะเลขธูปนะคะสองสามหนึ่งนะคะตรงกันกับความที่กุมารบอกรอบแรกเลยนะคะหนึ่งสอง ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ